มหัศจรรย์ 9951 วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดชลบุรีที่บางแสน หรือว่าตำบลอ่างศิลานะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเอ่อน้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพระองค์ศรีอริยเมตไตรพระมหาจักรพรรดิแห่ง 108 จักรวาล ซึ่งเขาเองทั้งสองท่านอยู่กับผมตรงนี้แล้วเขานับถือสมเด็จพระองค์มาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาเรียกโกทัศนะ
ครับผม
อ่ะโกทัศ
ครับ
โกทัศและเจ๊แขกอ่ะด้วยความคุ้นเคยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองคนนี้นะครับ สมัยก่อนนี่ก็โอ้โห ตกระกำลำบากมากหน้าตาเคร่งเครียดนะครับ ขายของก็กุเลงกุเลงล้มลุกคลุกคลานกันมาตลอดนะครับ ถามนิดหนึ่งโกทัศ
ครับ
เหตุใดถึงได้ไปเจอได้ไปกราบและนับถือและศรัทธาสมเด็จพระองค์ครับ
อ๋อก็มาจากพี่ยงนะครับ ได้ไปหาพี่ยงที่งานมอเตอร์โชว์ที่ว่างานกลางปีเอ้ยมอเตอร์โชว์ที่ว่าที่กรุงเทพ แล้วผมก็เลยว่า เอ๊ะพี่ยงทำไมเดี๋ยวนี้หน้าตาดีขึ้นวะเอ๊ะเป็นไง พี่ยงก็เลยเรียกผมเข้าไปนั่งคุยเป็นการส่วนตัวกัน
ในห้อง
ทั้งสองคนในห้อง แล้วพี่ยงก็บอกว่า โอ้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักของดีของดีๆ ดีที่สุดแล้ว อันเนี้ยผมก็เลยว่าได้รู้จักกับสมเด็จพระองค์ท่าน โดยพี่ยงแนะนำมา
ครับก็คือโกทัศน์นี่เขาไปเจอผมเองในงานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานีเขาก็แซวว่าเอ้ยทำไมพี่ยงหน้าตาแจ่มใสบ้างอ่ะผมก็บอกว่าอ้าวผมคิดดีทำดี ผมทำบุญนะครับจิตใจผมดี ผมนับถือเอ่อพระอาจารย์ของผมอยู่บนยอดเขาโกทัศน์ก็บอกอ่ะแนะนำหน่อยก็เลยไปคุยกันในห้อง
ใช่ครับ
แล้วโกทัศน์ก็เกิดศรัทธาอยากให้อยากให้ผมพาขึ้นไป
ใช่ครับ พาไปฮะใช่วัน
ใช่
นะครับ
นั้นอยากให้พี่ยงพาขึ้นไปพี่ยงบอกว่าผมติดงานอยู่ยังไม่ว่าง
ใช่ใช่
ผมก็รอมาสามเดือนกันแล้วพี่ยงก็บอกเออยังไม่ว่างเอาผมบอกพี่ยงขอเบอร์โทรเลยดีกว่า
ไปเองดีกว่า
ไปเองเลยผมขึ้นไปเอง
ครับ
แต่ระหว่างทางที่ฝ่ายจะขึ้นไปนะ
เออเล่าให้ฟังหน่อยเขาบอกอุปสรรคมากมาย
โอ้โห
ใช่ใช่
เจอทั้งลมทั้งฝนทั้งพายุ ไปยืนอยู่ข้างล่างตีนเขาแล้วยังไปไม่ได้อะฝนมันยังตกกระหน่ำต้องขอ
เออ
จะเลี้ยวลงเหว
อนุญาต ต้องขออนุญาตสมเด็จพระองค์ท่านบอกให้ท่านเปิดทาง
ก็ ก็โกทัศน์โทรมาหาผมถึง บอกว่าพี่ยงผมผมปักหมุดไปให้แล้วนะตอนนั้นนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
วิ่งถึงหมุดที่ผมปักไว้ถึงสามครั้ง
ใช่
ใช่
โกทัศน์บอกพี่ยง ผมวิ่งตรงนี้หาทางเข้าไม่เจอ
ใช่ครับ
ผมเองก็ได้โทรหาสมเด็จพระองค์ว่าพระองค์ท่านเพื่อนผมเนี่ยตอนนี้อยู่ปากทางเข้าหาทางเข้าไม่เจอ ท่านก็บอกอ้าวเดี๋ยวก็ลองดูดิ
อ่า
แล้วก็เจอเจอจริงๆยังไงแล้วยังไง
โอ้แป๊บเดียวเลยครับหันหลังมาก็เจอแล้วฮะ
เจอ
เจอ
มาอยู่ตรงนี้เอง
ใกล้ๆเนี่ยฮะอยู่ฝามือเนี่ย
แล้วเมื่อกี้เราก็มาตรงนี้ทำไมไม่เจอ
วิ่งผ่านสามรอบ
วิ่งผ่านสามรอบไม่เจอ
ใช่ครับ
อันหลังจะเจอท่านแล้วยังไงต่อ
ก็ได้เข้าไปกราบพระองค์ท่านในศาลาที่ว่าท่าน ท่านอยู่นะฮะพระมาพักก็จะเดินขึ้นไปจะขึ้นบันไดอยู่แล้วพระองค์ท่านบอกอ้าวที่ตามมารอรอรอเดี๋ยว
อืม เอาใครล่ะ มาไปกันกี่คนอ่ะ
ไม่ไม่รู้ผมไปแค่สองคนผมเมียพระองค์ท่านบอกรอก่อนรอก่อน
เอาเหรอ
ผมก็บอกอ้าวรอใครอ่ะ ไม่เออผมบอกอ้าวคือ
พาใครมาก็ไม่รู้
เจ้ากรรมนายเวรตาม
เจ้ากรรมนายเวรเราไง
ตาม
เขาก็
อ๋อ
ไป
ติดตามเราไป
ตามมาด้วย
ใช่ใช่
หรือว่าเขาอยากจะไปขอบุญอะไรเงี้ยละมั้ง
ตามตามหลวงพ่อไป
แล้วท่านทำไง
ท่านก็เลยบอกว่า เอา
บอก
รอแล้วรอขึ้นแบงบนเสร็จ แล้วพระองค์ท่านก็ได้แก้ ก็ได้เสริมบารมี ช่วยแก้กรรมให้ก็โดยการว่า สวดให้อะไรให้เราอะนะมัน
ตามกรรมวิธีของท่านใช่ไหม
ใช่ตามความพิธีใช่ครับ
ใช่
อืม
เราก็ ตั้งแต่วันนั้นลงมาพี่ยงมันก็แปลกมันก็เออขายของดีขึ้น มันก็อะไร
ชีวิตเปลี่ยน
มัน
ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับพี่ยงอ่ะมันก็หน้าตามันก็เออเปลี่ยนขึ้นจากเราเราก็ใจเย็นลงแล้วก็ค้าขาย เราก็ทำอะไรมันก็
แต่ที่รู้ๆว่าไปเปิดสาขาสองแถวอีกที่หนึ่งอ่ะ
ดีขึ้น
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ จากจากสาขาตรงนี้หนึ่งสาขาตรงอ่างศิลาก็ไปเปิดที่ศรีราชาที่
อ่า
ที่
ใช่ใช่
ใช่
หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
รู้สึกว่าขายดีนะหลายหมื่นนะวัน
ใช่อ๋อ
ใช่ใช่
ได้หลาย
วันหนึ่ง
ใช่
หมื่นบาท
เยอะครับเยอะเยอะเยอะ
หลายหมื่นบาท
ใช่ค่ะดี
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ไปดี
ใช่ครับ
ธุรกิจก็
ไปได้
มันเจริญรุ่งเรืองมา
มันไปเรื่อย
ใช่
เพราะเราปฏิบัติตามที่พระองค์ท่านบอก
ๆใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
จากขายของอะไรใครไม่ได้ คนอื่นขายไม่ได้เราขายได้
ใช
จนคนอิจฉา
่
ใช่
ใช
พี่ยง
่
แล้วแล้วที่ที่ผมก็รู้มาตัวท่านเองแขกเองก็มีหนี้สิน
แต่ว่า โอ้เยอะครับเยอะเยอะ
เยอะเยอะนะ
เยอะค่ะเยอะ
เยอะเยอะ
ผมผมไม่ต้องบอกตัวเลขนะว่าเยอะ
ค่ะ
โอ้เยอะ
มาก
ค่ะเยอะเยอะมาก
ครับเยอะเยอะ
แล้วได้ข่าวท่านก็ทำพิธีให้
ใช่ครับ
ใช่ปัก
ก็ได้เงินมาก็ก็เยอะพอสมควร
ใช่ปักปักธูปให้นะ
พอพอได้แก้แก้ไขสถานการณ์
ตามที่เราต้องการ
อ่านั่นแหละได้เลย
ใช่
ได้มาปลดหนี้ปลดสินได้หมดเลยว่างั้นเถอะ
ได้เลย
ใช่
โอ้
ได้เลย
ใช่
โห
ได้เลย
ใช่ใช่
ถือว่า มหัศจรรย์จริงๆนะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
จากเรารอมาโอ้โหนานมากจะทำไงกันแล้ว
เออ
ขยันทุกอย่างตื่นตีสองตีสาม
อืม
มันทำทุกอย่างแล้ว
จริง ๆ โควิดสองปีนี่จริง ๆ ทุกคนมันร่วงนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
การค้าขายเนี่ยคนจะมาซื้อ
ใช่
แทบไม่มีเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ แต่
แต่เราก็ยังประคอง
ใช่
เราก็ไปเราได้
เออก็คือประคอง
แต่เราได้
เรื่อยๆใช่
อยู่ได้
ใช่แต่เรา
เราก็ไป
ใช่ไหม
ได้
ขายเราไปได้เรื่อยๆ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ยิ่งตัวนี้อ้าวเราปิดแล้วสาขาสองเราปิดไปแล้วไม่ขายแล้วมา
ใช่
ใช่
ทำสาขาหนึ่งของเรา
ใช่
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 ก็ดูหน้าดูหน้าเจ๊แขกดิใสปิ๊งเลย ผมมาเจอสองคนไม่ไม่นานนี้โอ้โหหน้าดำคล้ำเครียด
ก็
ใช่ค่ะ
เครียด
ใช่
เครียดเพราะว่าเราไป
ด้วยเศรษฐกิจด้วย
เราปิดตรงนี้ไปเปิดอีกที่หนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่มันหมดแรง
มันน่าจะมี
ใช
ใช่
มันน่าจะมีคนแต่คนไม่มี
่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนเราไปไปเอาเงินไปให้ค่าเช่าเขา
ใช่
ใช่ครับ
ถูกต้อง
แล้วผลสุดท้ายเราก็กลับตรงนี้ ตอนนี้เราเราเริ่มลืมตาอ้า
เราโชคเลย
สบายสบายสบาย
ปากอีกแล้ว
ใช่พุทธองค์บอกให้กลับมาที่เดิม
อยู่ตรงนี้
ครับ
ท่านบอกว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับเราแล้วก็อยู่ตรงไหนเราก็ดีในเมื่อเรามีครูบาอาจารย์ที่ดีเขาก็บอก
อืม อืม ครับ
ใช่ก็เลยต้องกลับมาแต่ก็โอเคนะลูกค้าก็ตอบรับดีก็จากที่ว่าห่างหายไปนานเงี้ยก็จะเข้ามาเข้ามาคือโทรหาใครเขาก็พร้อมที่จะซื้อของเราแล้วของเราก็แพงอย่างปูโลเจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ยโอเคลูกค้าก็ซื้อค่ะ
อืม ยังซื้อกิโลเจ็ดแปดร้อยบาท
ซื้อใช่ค่ะ
ซื้อครับซื้อ
ใช่ไหม
จากด้วยด้วยด้วย
เท่าไหร่ไม่ไม่อั้นเลย
ใช่ด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ยากนะถ้าจะขายราคาเนี้ยเราก็ขายได้
อืม แต่เราก็ยังขายได้ เออนะก็
วันหนึ่ง
ด้วยบุญบารมีของท่านเนาะเออ
จะ เฉพาะวันเนี้ยห้าหกสิบโลอ่ะ
ใช่
เหรอโอ้โหห้าหกห้าหกสิบโล
ใช่ ใช่
โลละเจ็ดแปดร้อยบาท
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้ยคุณตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย
ใช่ครับ
เอาตังค์เก็บไว้ไหนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ขายไปในสองชั่วโมงด้วยนะ หมด
เหรอหมดเลย
หมดหมดครับ
ใช่ค่ะโทรหาใครก็ไม่ปฏิเสธ
นี่ไงนี่ไง เออ แล้วมีมีอยู่ครั้งหนึ่งเห็นบอกว่า โดน โดน ลุกไม่ขึ้นต้องคลาน
โอ้โหคานเลย
ไหนลองเล่าให้ฟังดิ
โดนโดนบ่อย
ใช่
โดนบ่อย อันนี้แต่ว่าโดน
โดนบ่อยเลยใช่ไหม
แต่โดนอ่ะ คืองี้ผมอะนอนนอนอยู่เฉยๆเนี่ย
เออ
แล้วอยู่ๆมันก็ปวดขาลุกไม่ขึ้นเฉยๆว่าจะไปหาหมอ
อืม
ไม่ไม่ไปหาโทรหาพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็คุยโทรศัพท์นี่แหละเป่า
ท่านอยู่ท่านอยู่บนยอดเขา
ท่านอยู่บนเขาคนละที่เลย
ที่ที่ที่เชียงใหม่อำเภอฝาง
ใช่
ใช่
เราอยู่ที่อ่างศิลา
อยู่บ้านเนี่ย
ใช่
เจ็ดร้อยกิโลได้นะ
ใช่
เจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยกว่าโลขับรถไปก็ไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ใช่ คน ถ้า
ใครบอก
ไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงอ่ะ
สิบสองชั่วโมงครับ
อ่า ไม่ต่ำกว่านั้นนะ
อันนี้เจ็ดชั่วโมง
เสร็จแล้วผมอะนอนอยู่อะขาลากไปโทรหาพระองค์ท่านพระองค์ท่านบอก
เออ เออ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวท่านว่าตามเราขอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรผมบอกเป็นไปได้เหรอพี่โยง
หายเลย
อ้าวนึกเราก็นึกในใจเราเองแล้วว่าเป็นไปได้ยังมีเหรอ
จากคานจากคานลงจากที่นอน
คานเข้าห้องน้ำ
ใช
โอ้โห
่
เสร็จแล้วผมก็เลยพอนั่นปั๊บท่านเป่าให้ เออหายเดินปกติ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่
อืม
มันบอกเอ้าแล้ว
ด้วยแรงศรัทธานะ
ครับมันต้องความศรัทธาก่อนพี่
ด้วยแรงศรัทธา
ความศรัทธาของเรา
อืม
ใช่
เราต้องมีความศรัทธาพระองค์ท่านก่อน
ครับ
แล้วก็
และความศรัทธาเนี่ยมันจะบังเกิดตัวเรา แล้วมันทุกอย่างมันก็ทำอะไรเราไม่ได้
แล้วก็ปฏิบัติ
แล้ว
อ่า
พระองค์ท่านสอนดีนะฮะ
ครับ
สอนให้เรารู้จักไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติทำตัวให้ถูกต้องคิดดีทำดี
คิดดีทำดี
ท่านท่านสอนอยู่ตลอดเวลาว่าให้สวดมนต์ไหว้พระ
ครับ ครับ
ใช่
อ่ากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ครับ ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
นะครับ คือคนเราเนี่ยมันมีเจ้ากรรมนายเวรทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นคนรวย
ใช่
ใช่
คนจน
ใช่
ใช่
หรือคนจะมีบริวารมากมายไก่คนทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรหมด
ใช่ยิ่ง
ใช่
เจ้ากรรมนายเวรคืออะไรครับคือสิ่งที่เราไปกระทำเข้ามาชาตินี้ชาติที่แล้วหรืออดีตชาติ
คน ใช่
ถ้าเขาตามมาเจอเรานี่เขาก็มาเล่นงานเรา
ใช่
เราก็เจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนานา
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าถ้าเรามีการอโหสิกรรม แล้วเขาก็อโหสิกรรมให้เราเขาก็ถอยไป
ใช่ ใช่
โรคภัยไข้เจ็บในตัวเราก็ไม่มี
ใช่ ใช่
นะครับอ้าวท้ายนี้อ่าอ่ะเจ๊แขกก่อนมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ อ๋อค่ะแล้วก็ก็อย่างว่าเราก็คิดดีทำดีแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์สิ่งทุกอย่างก็จะดีมาหาตัวเราไม่ว่าใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เราได้รับมันจะเป็นแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะก็จะแพ้ภัยเราไปเองค่ะค่ะ
อ๋ออ๋อนะครับครับ
ก็คือผมก็ตามคำสั่งสอนของพระองค์ท่านนะเนาะ
ครับ
ผมก็ไม่มีอะไรหรอกก็เพียงแต่ว่าพระองค์ท่านให้ถือศีลแล้วก็เราปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์กรวดน้ำหยาดน้ำเขาทุกวัน แม้แต่ปูทะเลที่ผมเอามาขาย พระองค์ท่านก็ยังบอกว่าให้อุทิศผลบุญกุศลให้เขาทุกวันนะ
โอ้สำคัญนะเรา
ใช่ครับเราค้าขายชีวิตเขา
เรา เราค้าขายกับสิ่งที่มีชีวิตอยู่เราต้องอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาด้วย
ใช่ครับ ใช่
ใช่
เพราะเราทำมาค้าขายกับทำมาหากินอยู่กับเขา
ผม ใช่ เอาชีวิตเขามาค้าขาย
ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่เพื่อเพื่อเรา
เบียดเบียนเขาน่ะ
ครับ
เออ
พูดง่ายๆแต่มันเป็นอาชีพที่เราต้องทำเราก็ไม่อยากเบียดเบียน แต่ถามว่าเราก็ขออโหสิกรรมเขา
เออเดี๋ยวนั้นอีกเรื่องหนึ่งผมนึกขึ้นได้พอดีเลยว่า
อืม
มีนทัศน์มีญาติอยู่แถวภาคใต้
ใช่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 
เออเออเออไหนเล่าให้
อ่า
อ๋อเขาทำเรือประมงอยู่ภาคใต้
ฟังหน่อยตอนนั้น เออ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 
แล้วผมก็เลยว่าเขาจะวิกฤตเยอะล้มลุกคลุกคลานก็ได้มั่ง
ก็เจอวิกฤต
อืม
เสียมั่งได้ล้านเสียสองล้านได้สองล้านเสียล้านกว่าอะไรเงี้ย มันอยู่เงี้ย
อืม
ใช่
จนวันหนึ่งก็คุยกับพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็นั่งท่านบอกอ๋อเราก็ท่านก็ถามว่าเอ่อกระดูกพ่อแม่อยู่ตรงกำแพงอะไรใช่ไหมบอกใช่
น้ำเซาะใช่ไหม
นะมันคึงกระดูกกระดูกใช่ไหมบอกอืมใช่ใช่พระองค์ท่านก็บอกว่ามันไม่ดีมันสมควรว่าเอาท่านไปลอยอังคารซะอย่าให้ท่านมาอยู่ในสิ่งสกปรกแมวหมมอยู่ในสิ่งนี้ไม่ดี
อืม
สรีระของท่านแม้แต่ท่านสิ้นแล้วก็คือเอาไปลอย
เอาไปสู่ธรรมชาติซะ
ใช่ธรรมชาติ สา
ท่านก็เคยสอนผมนะ เรื่องเรื่องการเอ่อเอาอัฐิมาบางคนเอามาเก็บไว้ในโกศบูชาไว้ในบ้าน
ใช
ใช่
่
บางคนก็เอาไปไว้ทำเจดีย์ให้อยู่ในบ้าน
ใช่
บางคนก็เอาไปไว้ข้างกำแพงโบสถ์
ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วอัฐิพวกนี้นะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว เขาอยากจะไปผุดไปเกิด
ใช่
ใช่
แต่เขายังห่วงอัฐิตรงนี้อยู่
โดนตึง
ใช่
ไม่สามารถที่จะไปเกิดได้
ใช่
ใช่
หรือหรือถ้าเขาไม่สามารถหรือเขาจะอยากไปเกิดเขาไปเกิด แต่ร่างกายไม่ครบ
ใช่
32
ใช่
แล้วคนพวกนี้จะอายุสั้นถ้าไปเกิดในภพภูมิต่อไป
ใช่
เพราะฉะนั้นเอ่อพวกที่ตายไปแล้วนะครับให้เอาที่อนูทุกอย่างอัฐิทุกชิ้นเอาไป
อืม ครับ
อืม
ลอยอังคารให้สู่ธรรมชาติซะ
ใช่
แล้วเขาก็จะไปผุดไปเกิด
ใช่ครับ
ใช่
นะครับ อีกภพภูมิที่ดีของเขาที่เขา
ใช่ ใช่
ใช่
ทำบุญไว้
ใช่ครับ
ใช่
นะครับอ่ะนะครับ ก็ขอบคุณมากวันนี้ที่มานั่งพูดคุยกันนะครับ
ครับ
ก็รอโอกาสนี้มานานแล้วแหละวันนี้ก็มีโอกาสได้มาที่ที่อ่างศิลาได้มาเจอ
ครับ
แล้วผมก็คิดว่าสองครอบครัวนี้ก็นับถือสมเด็จพระองค์อย่างมากนะ
ใช่
ใช่
ครับ
ครับ
ที่สุด
แล้วก็ชีวิตครอบครัวของเขาก็เปลี่ยนแปลงเห็นเห็นเลยครับเห็น
ครับ
ใช่ลูกเหมือนกันลูกก็ได้
เห็น สองปีกว่ากับสามปีนี่ทุกคน
ใช่
เอางี้พี่โยง
แย่
ครับ
ผมขออีกนิดหนึ่ง
อ่ะเชิญครับ
เรื่องเรื่องลูกลูก
เรื่องลูก
ครับ
เห็นจะจะเลยแค่พระองค์ท่านเปลี่ยนชื่อเนี่ย
เห็นจะ
คนละเรื่องเลย
เหรอ
เกรดเกรดสี่
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
อ่ะ
พระองค์ท่านบอกชื่อเก่า มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ดี
ไม่ดี คุณอยากผมบอกเปลี่ยนเลยพระองค์ท่าน ผมก็เปลี่ยนตามที่พระองค์ท่านสอนบอกมาเลย
แล้วเป็นไงลูกเป็นไง
โอ้โห เรียนวิศวะไฟฟ้าเกรดสี่นะครับ
โอ้โห
เก่งเชียว
วิศวะไฟฟ้าปีนี้เกียรตินิยม
เหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ จากเด็กโอ้โหร้องไห้กราบตีนแบบไม่เรียนไม่เอาแล้ว
ไม่ยอมเรียนไม่ยอมเรียน
ไม่ยอมเรียน
ไม่เอาแล้ว
อื
ใช่
แค่เปลี่ยนชื่อ
ม
ใช่
อยากเรียนเลย
อยากเรียน
ตอนนี้เกรดสี่วิศวะไฟฟ้า
โอ้โห
วิศวะไฟฟ้า
เปลี่ยนเปลี่ยนดวงชะตาชีวิตเขาเลย
ใช่
เปลี่ยนเลย
ใช่
นี่ครับคือแรงศรัทธา
อันนี้คือ
นี่คือแรงศรัทธา
เรื่องจริงเลยค่ะ
พ่อแม่พ่อแม่ก็ภูมิใจด้วย
จากเด็กดื้อๆโอ้โห
ภูมิใจ
แบบ
ดื้อ
จากเด็กดื้อไม่ฟังเราอ่ะ
ไม่ฟัง
ครับ
พอเปลี่ยนปุ๊บ
ไม่ยอมเรียน
ไม่ยอมเรียนไม่ฟังเรา
ใช่
เดี๋ยวนี้พอเปลี่ยนแล้วนะโอ้โห
แต่พอเปลี่ยน โอ้โหแบบดีขยันเรียนเลย
เหมือนแมวอ่ะ เลี้ยงไว้ในกรงเนี่ย
เออ ใช่แต่ช่วงช่วงที่ขอบอกนิดนึงช่วงเปลี่ยนเขาจะต่อต้านนะเขาไม่
อ๋อ ก็
เขาไม่ยอม
ยอม ไม่ยอมแต่คุณแม่ก็ไม่ยอมเหมือนกันคือต้องเปลี่ยนให้ได้คือบอกว่ารักแม่ไหมถ้ารักแม่ต้องเปลี่ยนคือเขาจะยอมตรงนี้เขาเลย
เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอม
อืมอืมอืม
เปลี่ยน พอเปลี่ยนแล้วเขาโอเคมากเขาดีแล้วก็อย่างเขาเรียนอย่างวิศวะไฟฟ้าเนี่ยมันยากไหมยากนะที่จะได้แต่เขาก็ได้
นี่เรื่องดี
แล้วเขาก็คะแนนดีที่สุดคือเกียรตินิยมเลยอ่ะอันดับสองเลยนะคะ
อืม อืม
เขาได้มาเขาก็จะภูมิใจเขาจะบอกแม่ว่าแม่หนูได้อันนี้อันนี้มาแล้วเราบอกเออแล้วเขาก็ไม่ดื้อเลยนะ
แล้วความรักของพ่อแม่เขาก็กลับมา
ใช่
เขากลับมารักพ่อแม่
ใช
โหดีมาก
่
โอ้โหครอบครัวมีความสุขอีกต่างหาก
ใช่
ครับ
แล้วก็ลูกคนที่สองเหมือนกันเล่นแต่เกม
อืม
อ่าธนกิจนี่เล่นแต่เกมพุทธองค์ท่านก็เปลี่ยนให้โอ้โหเดี๋ยวนี้คุณพ่ออยากได้เกรดอะไรบอกหนู
โอ้โห
ใช่
ฮะ
อันนี้เรื่องจริงที่
เรื่อง
เหรอ
เกิดขึ้นเลยอันนี้
จริงครับ แค่เปลี่ยนชื่อเนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์มากเรื่องชื่อนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิต
ว่าท่านจะบวกจากชื่อจากนามสกุลแล้วใช่
อืม วันเดือนปีเกิด
ใช่
เขาจะบอกแล้วก็บอกว่าอย่างน้องเนี่ยก็ไม่ดื้อไม่ซนกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็คือ
อืม
ไม่เที่ยวพี่ยงเชื่อผม
ไม่กวนไม่เที่ยว
เหรอ
ไหมไม่เที่ยว
ก็คนข้างบ้านยังไม่รู้ว่ามีลูกนะคะคือไม่เคยออกอาที่เป็นผู้ชายนะ
เหรอ
แต่ว่าเขาขออนุญาตเขาจะไปไหนไปดูหนังกับเพื่อน
คะ เออ เราไปไหนใช่
ขออนุญาตสองชั่วโมง
อืม
เดี๋ยวกลับให้ไปรับด้วย
ใช่ ค่ะ ใช
ครั่บ
เปลี่ยนเลยอ่ะ
ครับนี่นี่คือแรงศรัทธาของ
อันนี้จริงๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ของของครอบครัวนี้เอ่อโกทัศน์กับกับเจ๊แขก
ใช
ครับ
นะครับ แรง่ศรัทธาที่เอ่อศรัทธาสมเด็จพระองค์ศรีอาริยเมตไตรพระมหาจักรพรรดิแห่งร้อยผมรู้จักครอบครัวนี้ดี
ใช่ ค่ะ
นะครับ ครอบครัวนี้แรก ๆ ก็ล้มลุกคลุกคลานขายอาหารทะเลอยู่ตรงแถวอ่างศิลาอะไรก็หาเช้ากินข้ามพูดง่ายๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
หลังจากที่ได้ไปกลับสมเด็จพระองค์มา แล้วก็ไปได้ไปปฏิบัติดังที่พระองค์ท่านได้สั่งสอนมา
ค่ะ
ชีวิตครอบครัวก็เปลี่ยนจริง ๆนะครับนะครับ
ได้ใช่
มีปัญหาใด ๆ นะครับ คลิปนี้นายงขอฝากไว้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายงด้วย มีปัญหาใด ๆ ก็โทรมาที่เบอร์ 065 056 3232 วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ